นี่ ก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบไข่ยางมะตูม เขาไม่มีผักให้
ฮะ
เขาไม่มีผักให้
ไม่มี ร้านไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้นั่น
เอาอีกป่ะ เอาอีกไหม ไม่ เราไม่เอาแล้ว เธอเอาป่ะ เดี๋ยวนี้เห็นคน กินก๋วยเตี๋ยวกับดอกหญ้ากินก๋วยเตี๋ยวกับยางในรถเคยดูไหม
อะไร
นี่แหละช่องอะไรไม่รู้ อะไรพากินพากินอะไรเนี่ย
ยางในรถ
อืม
ยางในรถ
ใช่
กินยังไง
ก็สมมุติมีล้ออยู่มาก็เอาก๋วยเตี๋ยววางไว้ข้างหน้าแล้วก็ตักเส้นพาดพาดยางทำท่ากัดแค่นั้นอะ เพื่ออะไรไม่รู้
อ๋อ เรตติ้ง
อืม เหมือนแบบ
เรตติ้งคนดู
ให้คนคอมเมนต์ว่าทำเพื่อ
อืม
อืมใช่
พอคนคอมเมนต์แล้วคลิปมันจะวิ่ง
อืม กินกับดอกหญ้าข้างทางอย่างเงี้ย
คลิปมันจะวิ่ง
ก็เอาก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแล้วก็ดอกหญ้ามาจุ่ม แล้วก็กิน จะเอาเลยเหรอ
หึ
ให้กินไข่ต้มนี่จะเอาเลยเหรอ
เหมือนจะอิ่ม แน่น
เนาะไหนว่าหิวอืม
ๆก็หิวนี่แหละแต่มันเหมือนมันแน่นอะ ช่วงนี้กินเยอะไม่ได้มั้ง
กระเพาะเล็ก
อืม อยู่โรงพยาบาลเธอก็ไม่อัดคลิป
อัดคลิปอะไร อัดคลิปอะไร
ข้าวที่เธอซื้อมา
อือหือ ทำไมอยากแบบคอมเมนต์พี่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอ แค่เบิร์ดวันว่างๆมันทำไอ้คอนเทนต์มันแม่ง อะไรก็ไม่รู้ แต่มัน
มันโดนด่าเนี่ย
มีบ้านหลายล้านเลย
มันโดนด่าอยู่นะ
ไม่เรื่อง
ที่ทำไม่น่าตาย
อืม
ก็คลิปมันแต่ละอันคนมันดูไงพอมันดูแล้วก็ไปเม้น มันก็ได้เงินดิเพราะว่าเพจมันจ่ายเงินเยอะ
เหรอ
อืม เพจจ่ายเงินดีกว่า YouTube แต่ เวลา AI ตรวจสอบมันจะ error มากกว่า YouTube เพจผ่านกดยาก YouTube ผ่านกดง่าย แต่เพจได้เงินเยอะกว่า ของเธอถ้าผ่านนะเพียบตังค์แต่มันไม่ผ่าน ยาก ถามพี่ที่เขารับทำแล้วเขาบอกว่าที่เขาช่วยช่วยอะนะ ว่าเดี๋ยวนี้ผ่านยาก ลุ้นอย่างเดียว เมื่อก่อนผ่านง่าย
พอแล้ว